ขอขอบคุณพี่น้องกำปังที่มาอยู่รอฟัง กำปั่นเอ๋ยแม่คุณหลานคุณอาก็เอาจะว่าพระคุณอาเยอะ มาเลยละเพลงตอนมืดกำลังจืดกำลังจางวันนี้พี่น้องบ้านกำปังมานั่งเจิมกำลังใจ เจิมกำลังใจคุยกันให้มันหมดเนอะไม่ใช่กำลังจดเนอะ กำลัง จำเนอะไม่พาหลอนพาหลอกไม่พาบอกพาเล่ามาฟังกำปั่นกะกะเบาไม่พูดเล่นเป็นพะโล กำปั่นเอ้ยพี่น้องกำปัง นั่นพี่ชายเขาก็ไม่ใช่ น้องคนโง่แต่ว่ากำนันสายทำไมยังเงียบประไว้พอคน งาม
ว่าไม่แม่อดเน่ดอกเนอแม่นนนะ แต่ถึงยังไงต้องขอบคุณ นะคุณแม่เนอ วันนี้มานั่งเหยียดตีนฟังกันอยากฟังกำปั่นอยู่เสมอ แม่อดแม่นนก็ต้องขอขอบคุณทั้งคุณนายตลอดแม่น้อย แม่ลาควงลารีจะลาดีลารายว่าเพลงถูกใจมาให้เราคนละรอย เราคนละรอยหมอเพลงนี้โคราชแต่ไม่มีเวลาหาวะ เวลา เรือเห็นหมอเพลงหน้าดำไม่ใหญ่ก็จำมาหน้าใดพอถูกใจรางวัลก็ให้สีแดงหน้าดู วันนี้ลุงเขียวนี่แกนั่งอยู่ไหนเว้ย จี้มัวแต่เฉย อะไรอยู่ก็เอาเยี่ยงเอาอย่างไม่น้อยเป็นไร เยอะ
ก็ไม่ลงข้างและนอลงคา เสียงกำปะละทำหา และนางงามเอ้ยนี่ว่าลุงคอย มาฟังเพลงในวันนี้มีแต่ใจดีๆตลอดแม่น้อยก็เนื้อแม่แม่ละลุงคมก็งามเอ้ยลุงขี มาคุยกันให้ตกลงในใจโด่งใจดังแต่ว่าพี่น้องบ้านกำปังมีแต่นิสัยใจดี นิสัยใจดีใจแดกใจดำเนื้อไม่ใช่ใจต่ำนา เล่ใจ ดอยไอ้ฉันก็รู้ว่าเด็ดดาไม่เด็ดป่าเด็ดแดนเขาลือว่าเพ งคนบ้านแท่นนี่เล่นเด่นเด็ดเดียว ไม่ลุงค้างลุงคา จักอยู่ไหนวะ น้อลุงเขียวให้เขามาเล่นให้เห็นคักคักทางตาลุงคอ
คือว่าสังพี่อัว แต่พอได้ฟังเพลงลูกทุ่งเพลงโคราชแกมักจะมีนี่อารมณ์ แกทอชอบฟังเพลงนี่ทหารนี่อากาศดอกนากระเบานา ขาดรักงา เอ้ยดอกเนื้อขาดรักก่อนจะเล่นเพลงอะไรต้องมอบเพลงนี้ให้แกก่อน มันแน่นอนยิ่งนักไหนเล่าไอ้นายสอนรักเพลงอากาศขาดรัก ทหารอากาศขาดรัก นี่พออัวจะเคยขาดหรือ ไม่ยังเขียวยังเข็นเขาก็เห็นได้อย่างคักแต่นายสอนรักนี่มันร้องไอ้อย่างคือร้องไอ้อย่างคือนี่ในกลางสังคมนะไม่ให้เอ้ยยังร้อง ต้องร้องให้แกก่อนจะเล่นเรื่องอื่นๆเมื่อกี้ฉันก็ไป